เดี๋ยวจ้าสวัสดีค่ะวันพบกันอีกแล้วนะคะหลังจาก react เพลงป๊อปป๊อปป๊อปไปป๊อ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 ปโอเคไม่เกี่ยวกันกับคลิปนี้คลิปนี้นะคะจะมา reaction เพลงของพี่โฮปก็คือเพลง More ค่ะเป็นเพลงเออคือเพลงที่มี story มากมายนะคะคือเป็นเพลงที่ใหม่นะคะได้กด pre อัลบั้มลงไปนะคะใหม่อะไม่เคย pre อัลบั้มวงไหนเลยนะคะเคยครั้งนึงแต่ก็คือฝากเพื่อน pre ให้เพื่อเอาไปให้ที่รหัสนะก็คือไม่เคยมีอัลบั้มใดๆทั้งสิ้นอยู่ที่บ้านหรือที่ตัวลิ้นใดๆทั้งสิ้นไม่มีไม่มีเลยเจ้าค่ะแล้วเพลงนี้ก็คือ pre ด้วยแล้วก็ทำทุกอย่างตอนนี้ก็คือเหลือปั่นวิวซึ่งตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้มาแอบดู เอ็ม วี เลยทุกคนอยากจะมาแอบดู เอ็ม วี มากแต่ว่าก็ไม่ได้แอบดูแต่ว่าเคยไปฟังเพลงรอบนึงใน Spotify นะคะแบบอยากช่วยปั่นวิวให้ผมนะแล้วก็ไปฟังสักหนึ่งครั้งแล้วก็ไม่หนึ่งครั้งละสองครั้งแต่ว่าพยายามไม่โฟกัสเพลงมากพยายามจะลองตอนเกสมา reaction ทีเดียวนะก็คือวันนี้ตื่นเต้นมากอันนี้แอบติดแท็กตูหัวใจมาอาจจะเข้ากับ Jack in the Box ไม่เกี่ยวกับพี่ใช่นะคะ เอ็ม วี ของพี่เฮลนะคะคือ Jack in the Box นะเป็นเพลง more เหมือนเป็นเพลงเปิดเนาะตอนนี้นะสิบล้านครั้งนะคะสิบชั่วโมงชั่วโมงละล้านสุดยอดพี่โฮปเรามันสุดปังไปเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงมีเป้าหมายเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสาถ้าใหม่หารูปขึ้นได้จะขึ้นให้นะคะเป้าหมายนะคะ ประมาณนี้ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะก็วันนี้นะเราจะมาเป็นหนึ่งในปั่นวิวพอเรา reaction เสร็จเราจะไปปั่นวิวกันยาวๆนะหลังจากนี้โอเคก็ไปเริ่มกันเลย เริ่มกันเลย แบบรู้อยากเห็นภาพแอบเห็นในทวิตเตอร์แล้วว่าแบบมีภาพอะไรบ้างแต่ก็แบบพยายามเลื่อนผ่านไม่ดูแต่ว่ามาติดตามทวิตเตอร์ที่เกี่ยวกับพี่โฮไปเยอะมากไงก็จะเห็นเยอะหน่อยอุ๊ยกล่องกุญแจ อุ๊ยเออนี่ไงที่อยู่ใน teaser เสียง ชิ พี่โฮปหล่อมาก เฮ้ย มุมกล้องดีมากเลยอะสวยอะคือยืนนิ่งๆแต่ก็คุณหล่อได้แล้วก็มีแอคอู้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  พูดเป็นเป็นภาษาเฮ้ยพี่โฮปแต่งหน้าแบบนี้หล่อมากเลย แล้วมันดูดิบเถื่อนมากเลยอะพี่โฮปอะไม่ค่อยเห็นพี่โฮปแนวนี้เลยอะในเพลงบังทันอะ โอ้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  นี่นะเออแสงฉากเมื่อกี้มันสะท้อนเป็นรูปบังทันเนาะเหมือนมีคนเห็นเขียนในทวิตอยู่เนาะ ก็คือใส่ใจทุกรายละเอียดอู้สีขาวโอ้อันนี้รูปในโปโต้ โปโต้ที่เปิดมาปะ โอ้ยเพลงมันมากพี่โฮปดิบชิบหายเลย แม่ วิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันทำการทดลองสักอย่างเหรอ อ๋อนี่ไง วิ คิดถึงบุ๊กในลูฟี่เลย <laughs> ช่วงนี้ดูลูฟี่ยังไงเหมือนบุ๊กเลยนะ วิ คอสวยเวอร์กระดูกคอ นี่เราวิจารณ์กระดูกคอกันแล้วนะ โอ้โอ้โอ้ นี่แสงข้างหลังมันซ้อนเป็นรูปบังทัน อ้าว กระดับเดี๋ยวมาติดหูพี่โฮปแฟนฉันไม่ทำให้ผิดหวังจริงเอาเว้ย แอบมองกล้องไว้ อุ้ยยิ้มเมื่อกี้ อุ้ยยิ้ม ดิบอ่ะดิบจริงๆ อุ้ยสีดำหล่อจริงพี่โฮปกับสีดำเป็นอะไรที่โคตรเข้ากันอ๋อ เอ้า เมื่อกี้ที่เราเห็นว่าอยู่ในกล่อง Jack in the Box ก็คือตัวพี่โฮปในกล่องแล้วกุญแจเปิดเหรออะไรอย่างงี้ที่สิ่งที่ คิดคิดคิดอยู่ นะคะ แล้วก็เหมือน เฮ้ยคือเอาจริงว่าถ้าแบบเป็นคนที่ไม่รู้ภาษาแล้วแบบมาดู เอ็ม วี เมื่อกี้คือ สิ่งที่จะบอกก็คือเป็น feel ประมาณว่าตัวกล่องที่มีคนมาวางหน้า เอ็ม วี อ่ะ พี่โฮปเปิดมันด้วยกุญแจที่เป็นรูปปกของ teaser เพลง แล้วแต่ละสิ่งที่อยู่ในกล่องอ่ะมีสี่ห้องได้ไหมห้องทำงาน ห้อง ห้องร้องเพลง ห้องหลายห้องมากแล้วสุดแล้วก็ปิด ก็คือเปิดออกมาเพื่อให้เห็นสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจอ่ะแล้วแบบปิดออกไปก็คือ Jack in the Box ในความหมายของเพลงนะ ถ้าตัวใบตีอาจจะเป็น Jack in the Box อาจจะเป็น feel ประมาณว่าแจ็คคือทุกคนนะจะมีตัวแจ็คอยู่ในตัวเองแล้วแล้วเก็บมันอยู่ในกล่องอะตอนนี้เราเปิดกล่องออกมาทุกคนได้เห็นตัวตนของเรา ก็เรื่องความหมายเพลงนะคะก็ ที่ตีความก็ประมาณนี้แต่แบบถ้าแบบทุกคนอยากดูหรืออยากจะตีความแล้วกันก็ไปดูในแท็กเออ jhope underscore more jhope jack in the box ได้เลยนะคะ hashtag jack in the box hashtag jhope underscore more hashtag jhope hashtag เอ่อ army ชวนกันเยอะมากรวมไปดูกันได้นะคือ เยอะจริงๆแต่เข้าไปที่แฮชแท็กหลักก็คือ hashtag jhope underscore more นะคะแล้วก็จะไปเจอแท็กอื่นเยอะแยะมากก็ไปตามส่องตามดูอาร์มี่ก็คือแจกของหรือแบบดันแท็กกันรุนแรงมากนะคะไปดูกันได้แล้วสนุกมากนะคะอ่านแท็กก็คือสนุกไปในตัวงงมาก เออเรื่องของสีแสงนะคะ ดีสวยแต่ เอ็ม วี นี้ประทับใจแล้วก็ปลื้มใจที่พี่โฮปแบบ คือเราอ่ะไม่ได้เห็นเพลงคืออันเนี้ย มันออกแนวแบบไซโคเหมือนกันนะโรคจิตเหมือนกันนะ feel แบบ คือเห็นการแต่งหน้าจะเป็นสีดำเนาะดำตรงนี้ดำแล้วก็ inner พี่โฮปอะมันดูเป็นคนไซโคอะดูแบบโรคจิตนิดๆแบบ มีความแบบเป็นแจ็ค เนาะแจ็ค เออประมาณนั้นแล้วแล้วแล้วสีดำสวยมากสวยมากสีดำแล้วพี่โฮป inner ดีมากยิ้มแต่ละทีคือสื่อคือไม่ใช่พี่โฮปที่ยิ้มสดใสมาตลอดเวลาคือมันมันมันตกใจตรงนั้นว่าตรงที่ปกติแล้วพี่โฮปเป็นคนยิ้มแล้วโลกสดใสมากอ่ะเดี๋ยวจะหารูปมาขึ้นให้น่าจะมีโทรศัพท์เราจะเป็นคนยิ้มที่ยิ้มแล้วสดใสมากแต่ใน เอ็ม วี เนี้ยคือยิ้มแบบไอ้เชี่ยยิ้มให้ดูกราวใจเวอร์เวอร์กราวแบบเรียกพี่โฮปได้เลยไม่เรียกน้องโฮปไม่เรียกโฮปไม่เรียกนอนไม่เรียกลูกโฮปไม่ลื่นต้องเป็นเวนเท่านั้นใน เอ็ม วี นี้นะคะไม่ว่าจะใส่สีขาวสีดำคือเป็นเวนแน่นอนกูบอกเลยคือแบบสุดปังมาก Oh my god เครียดอะคือพี่โอเป็นคนแรกที่ออกเป็น เออโซโล่อัลบั้มเนาะแล้วแบบทำได้ดีมากเลยอยากจะเห็นของคนอื่นต่อๆเลยว่าแบบเขาจะออกมาในมุมมองไหนแนวไหนหรือออกมาทำยังไงแต่พี่โฮปคือทำไว้ดีมากนะคะแล้วก็ยอดอัลบั้มก็คือ pre กันเยอะมากแล้วก็ยอดตัวมาแรงเขาที่สี่มาแรงในในตอนนี้ใน YouTube นะคะแล้วก็มีสิบล้านในกดไลค์เลยคือพี่ลืมกดไลค์กดไลค์เลยคือเหมือนไม่ได้ดูเลยนะเว้ยคือเพิ่งมาดูเลยเนี่ยก็กดไลค์กันด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจพี่โฮปแล้วไม่ต้องกดใช้กดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปไปก็ได้ กดแชร์กด subscribe คลิปพี่โฮปด้วยนะคะทุกคน <laughs> แล้วช่วยปั่นวิวช่วยดูนะคะอย่าไปดูใน playlist เนาะ อ่ะไม่อย่าไปดูใน playlist นะคะในยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกเนี่ยดูเป็นเพลงแล้วก็ดูสองสามเพลงอื่นคั่นเดี๋ยวเราไปดูสองสามเพลงอื่นคั่นก่อน ไปนะคะแล้วก็กลับมาดูเพลงเก่าๆนะคะส่วนใน Spotify เนี่ยก็คือดูใน playlist ก็ได้หรืออะไรก็ได้ซึ่ง playlist เนี่ยก็จะมีแจกตาม Twitter เยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะสามารถไปหาดูกันได้นะคะเพลงนี้เป็นเพลงที่ประทับใจมากรู้สึกตื้นตันใจไม่รู้สึกรู้สึกชอบมากเลยคือปกติแล้วอ่ะ BTS เราจะไม่ค่อยเห็นพี่โฮปในมุมมองที่ค่อนข้างจะ ขนาดนี้อะแบบค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะดิบดิบเถื่อนๆสักหน่อยซึ่งพี่โฮปอะ image ที่ถ้าทุกคนเห็นเข้าไปจะคิดว่าเขาคือ hope คือความหวังคืออย่างเช่นสโลแกนที่พี่โฮปชอบพูดก็คือ you hope you my hope อะไรนะก็คือคุณคือความฉันคือจะเป็นความหวังให้คุณเลยแล้วพี่โฮปก็จะเป็นคนที่สดใสมากในวงแล้วใหม่ก็โดนความสดใสของพี่โฮปอะตกเข้ามาในด้อมนะคะ เออนั่นแหละแล้วพอมาเห็นอย่างเงี้ยของพี่โฮปรู้สึกว่าเฮ้ยเขา พี่โฮปกล้ามากเลยนะที่ทำเพลงเพลงแรกของของวงคนแรกที่ออกอัลบั้มโซโล่แต่ใช้เพลงที่ไม่ค่อยใช่แนวเดิมของตัว บังทันเองคือตัวบังทันในสำหรับใหม่เนี่ยรู้สึกว่าเพลงมันก็ไม่ได้สดใสมากแต่ไม่ได้ขนาดพี่โฮปขนาดนี้ส่วนมุมกล้องและ เอ็ม วี นะแสงสีเนี่ยจะค่อนข้างทำเป็นสีโทนมืดๆให้เรารู้สึกแบบ มัน มันไอ้นี่นะ มันมืดดำนะ มันอยู่ในโทนมืดนะ แล้วก็มีแสงบางจุด ซึ่งแสงอ่ะก็คือตัวรูปที่สะท้อนเป็นรูปของบังทันเนาะ ซึ่งอาจจะมีความหมายใน เอ็ม วี หรือเปล่าว่าแบบเอ้ย บังทันคือแสงสว่างในชีวิตอะไรอย่างนี้ ซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่คิดเองนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าความหมายเพลงอะคืออะไรนะคะ ไม่ได้ดูทวิตว่าเขามีการแปลความหมายเพลงไว้ไหมนะคะ แต่ถ้าให้เดาจากการดู เอ็ม วี แล้วเป็นคนที่อ่ะค่อนข้างคิดอ่ะดูคินพอดเยอะนะคะก็จะค่อนข้างต้องคิดนู่นคิดนี่เยอะนะคะ ก็คือตัวบังทันอาจจะเป็นแสงสว่างในตัวของพี่โฮปหรือเปล่า แล้วซึ่งในทุกคนเนี่ยก็จะมีตัวแจ็คในกล่องอยู่แล้วนะคะ จะเปิดออกมาให้ดูหรือเปล่า ซึ่งตอนเนี้ยพี่โฮปได้เปิดตัวแจ็คในตัวเองออกมาให้ทุกคนดูแล้วใน เอ็ม วี นี้นะคะว่าพี่โฮปเป็นคนยังไงเป็นอย่างไรนะคะ แล้วท่อนแต่ละเพลงเนี่ย มันเป็นรู้สึกว่าเพลงมันไม่ค่อย beat มันไม่ได้หนักเท่าสีที่สื่อออกมาใน เอ็ม วี เนาะ beat หมายจะเป็น beat ที่ฟังแล้วสนุกอะน่าจะไม่เบื่อ ถ้านั่งปั่นวิวนานๆหมายว่าอาจจะเป็น beat ที่ติดหูหลอนหูแต่ไม่น่าเบื่อเลยนะ เออ ประมาณนั้นไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคุณพี่มันดีจริงๆสามารถไปหาดูกันได้นะแล้วก็ไปพีภาพพี่โฮปกันได้นะคะ ตอนนี้ก็คือถ้ายังพีในวันที่ เจ็ดป้าเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยยังจะได้ตัวของแถม แต่ว่าจะไม่ได้ของแถมที่เหมือนวันที่สามสิบเอ็ดมิถุนาซึ่งไปพีไปแล้วนะคะ จะได้ของแถมอย่าง ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูกัน อาจจะลง TikTok หรือไม่ก็ YouTube นะต้องดูก่อนว่าคลิปจะยาวแค่ไหน แต่ว่าจะมา unbox ให้ดูแน่นอนนะคะ ในของพี่โฮปเนาะ ก็ ฝากเออเพลง Jack in the Box ไว้นะอโมยทุกคนด้วยนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆที่รับชมรับฟังจนถึงจบนะ คือไม่รู้ว่าจะ react ถูกใจทุกคนหรือเปล่า แต่คือเรียกว่า react ไว้ไม่มีแก่นสารอะไรเลยนะคะ คือคนคนหนึ่งที่ดู เอ็ม วี พี่โฮปและเมนพี่โฮปที่เออฟังภาษาญี่ปุ่น เอ้ย ภาษาเกาหลีไม่ออกนะคุณพี่ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ